สดไหมครับสดสิครับผมไม่สดได้ไงอ่ะ สดหมดอ่ะ เอาแสนดีมึงโดดดิเฮ้ย
อ่าผมนึกถึงข้าวอยู่ใจผมลอยขอโทษ
โอ้ จะโดดไม่เซียนเลย
ผมขอโทษผมกำลังนึกถึงขาหมูอยู่เมื่อกี้
เอาได้ ปลาไง
เฮ้ยยังไม่ขึ้น stream อ่ะ
ว่า อะไรกินข้าวไม่ได้เลย
ปลาไง น้องปลาไงปลาไง
พี่เฮียยังไม่ขึ้น stream เลยพี่เอ็ม
เอาเฮียมึงไม่ stream สักทีเหรอเฮ้ย
กินข้าวไม่ได้เลย
โอ้มึงจะกินกี่ชั่วโมงครับ
วันนี้เฮียต้องได้ขึ้น stream อ่ะเชื่อผม
ถ้าเฮียไม่ stream ก็ stream ไปสองชั่วโมงจนกว่ามันจะ stream
โอ้โห
อ่ะ โอ้โห ผมไปก่อนได้ไหมอ่ะ
อะไรอะไรอะไรอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกันดิ
โอ้อยู่ข้ามเนี่ย
แป๊บนึงน้ำพริกขึ้นจมูก
โอ้โหน้ำพริกขึ้นจมูกก็มา ก่อนน้ำพริกขึ้นจมูกช่วยขึ้น stream ก่อนได้ไหมตอนนี้ อ๋อลงมากี่โมงเหรออ๋อผม stream ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวเดี๋ยวผมไปละก็ชั่วโมงผมไปเลย
อะไรคอมเมนต์เขายังเขายังไม่คอมเมนต์เลยนี่อ่านคนเดียวมึงอ่านลมอ่ะ
ชั่วโมงเดียว ไม่ได้อ่านลมนี่ไงเขาเขาถามผมแล้วว่าลงกี่ลงตอนไหนผมบอกชั่วโมงเดียว
ไม่มีไม่มีเขาไม่ได้ถามเนี่ยมึงอ่านลมแล้วเนี่ย
เขาถามแล้วเขาถามแล้วนี่ไงเขาถามอยู่เขาถามแล้ว
ไอ้นี่หักลายหนีก่อนเลยนะ
ไม่ได้หนีก็ชั่วโมงหนึ่งไงก็ตามสัญญาชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
นี่เอาบาเล่เด็กเนี่ย
ของอยู่นี่
เพียน้ำพริกอร่อยไหม
อร่อย มันพริกอันนั้นเลย
ไหนวะ สกาไม่มีให้กูเลย
Thanks.
เฮ้ยเอามาเลยมาแลกดิเร็ว
นี่ไงบาเล่ตั้งอยู่เนี่ย
นี่ นะ
เนี่ยบอกไปดิสองกระบอก
เก็บแล้ว
ระวังเจอโปนะครับจับไปดิโปก็ไม่กลัวตอนนี้มาเหอะโหดมาก แดงแป๊ดตึงมากตอนเนี้ย เข้ามืออ่ะ เนี่ยโดดไปซื้อของด้วยมาดิ เนี่ย โดดหาตัวซื้อของด้วยมาดิ ฟึบ ฟึบฟึบ เนี่ยแดงแป๊ดมาดิเห็นป่ะ
มีมีมีมันจะออกมันจะออกจากมันแอล
เห็นป่ะดูเห็นป่ะจัดให้
ล่วงล่วงล่วง
จัดให้เม็ดเดียวแดงแป๊ดเลยนะ นี่แหละพี่เอ็มตัวจริงมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริง เฟซนั้นไปกับโทรศัพท์ตั้งแต่ไปรักษานานแล้วสองปีใช่หรอ ใช่หรอเฟซชื่อเฟซอะไรอ่ะ ชื่อเฟซอะไรอ่ะ พี่แดงแป๊ดอะไร อะไรอ่ะรับเช่าปู่เจียมไหม อลองส่งรูปมาได้ไหมครับบางทีบางทีจำชื่อพระไม่ได้พระหลายเกจิเหลือเกิน ลองส่งรูปมาดูครับเดี๋ยวเห็นหน้าหลวงปู่แล้วอาจจะแบบว่าเอ่อ อ๋ออ๋อขึ้นมา ส่งรูปมาได้เลย แก๊สโซลีนโต๊ะว่างนะครับอ้าวได้ดีครับ อ้าวเขาบอกว่าแก๊สโซลีนโต๊ะว่างอ่ะทำไงอ่ะ
อ้าวไป
ไปดีกว่า มีเครื่องรอบดึกปะวะนั่งเครื่องไปดีกว่า
แกโซลีโตว่า
อ๋อแต่ถ้าไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วกว่าจะนั่งสนามบินกว่าอะไรอีกตีสามพอดีปิด
เรียบร้อยเลยไม่ได้ขึ้นโต๊ะ
เออ พี่ว่าเรามาดุบ้านใช่ป่ะใช่ครับ ไหนอะคนน่ะไหนอะ
เป็นหนึ่งเมตร
เอ้ย
มีเลย
อ้าวแสนดีเป็นอะไรนะ
ส่งเป็นสูตรต้องกลัวเลย ขับระเบิด
ไม่พี่ผมกำลังไอผมกำลังนึกถึงขาหมูแล้วสะดุดไอ้ไอ้นี่โดนเลย
หมูในหม้อเมื่อกี้
สะดุดขอบหน้าต่างไม่สะดุดขอบหน้าต่าง
ใช่สะดุดขอบหน้าต่างพี่
กระโดดเข้าขอบหน้าต่างปั๊บหัวแตก
เกือบเป็นโกโก้คันเลยเมื่อกี้
ผมไปเจอพี่ที่แก๊สด้วยเอ้ยแก๊สพี่ไม่ได้ไปเลย ผิดคนละ ถ้าเป็นเฮียนุไม่แน่อยู่
เฮ้ยไม่ได้ไปเลยปิดคนแล้ว
เหลือไอ้กายนี่แหละ
เฮ้ยไม่ได้ไปเลยผิดคนละ
เดี๋ยวยังไม่ได้พูดครับ
อ๋อ
ไหนอะไม่ออกมาสักทีอะเฮ้ย
ไหนอ่ะคุณอ่ะ
มันไม่ออกมาสักทีคนดู ออกมาสิเฮ้ย อุ้ยเหลืองแป๊ดเลยอะ แต่ดอกเนี่ยแดงแป๊ด ดอกนี้ก็แดงแป๊ด
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
แดงแป๊ดทุกตัวเลยเหรอทุกคน ไอ้แดงแป๊ดมันเวอร์ไปนะคนดูบางทีอ่ะ มันก็จัดให้แดงแป๊ดทุกตัวเกิน แล้วใครจะสู้ไหวล่ะ ใช่ปะล่ะ FC จากขอนแก่นครับขอบคุณครับใครมีพระเครื่องจะปล่อยส่งมาได้เลยนะครับใครมีพระเครื่องจะปล่อยส่งมาได้เลยนะครับ ใครมีพระเครื่องจะปล่อยส่งรูปมาได้เลยนะจ๊ะคนดู เอาเน็ตกูเป็นไรนี่ ใครมีพระเครื่องจะปล่อยส่งรูปมาได้เลย รับเช่าพระเครื่องอยู่นะครับ เอา เอาทำไมกูวิ่งวับไปวับมาวิ่งไปจะถึงแล้ววิ่งกลับมาที่เดิมอีก
ไอ้เจอโปรดึง
เอ้าอีกแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
Need equipment.
มันใช้โปรดึงป่ะวะดึงกลับกูสามรอบติดเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วบนบ้านบ้านโรงพยาบาลบนโรงพยาบาลบนมีตัว
มึงบันบนไหนวะบนนี้เหรอ
งานโรงพยาบาลใช่เมื่อกี้โดนผ่าน
อะไรวะดึงสามสี่รอบเลย
หมา
หนูไปเปดาวเฮียนุอยู่เลยใช่เหรอโอ้ถ้าเป็นสาวไปเปเฮียนุเฮียนุก็นัดเจอเลยดิ
ไอ้มีตัว
นัดเจอเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
Dominating.
อ่ะอ๋อเออมันก็มีต้องไปเยอะก็เลี้ยงข้าวอยู่แล้วมันธรรมดา
เออเลี้ยงข้าวด้วย
ตอบแทนไง
ซื้อคอนโดให้ด้วย
อ่ะ
ใช่ไหม
ตกใจแรงด้วยนะ ไม่มีไม่เคย
ไม่มี
ไม่เคยเลย เอ้ยเสียคอนโดอีกแค่ไหน ตั้งใจจริงไม่มีนะ เชื่อเชื่อ เฮ้ยกูตัง
เฮียขึ้น stream ยังเฮีย
อ่ะยังเลยเนี่ยกินข้าวไม่เด็ด
โอ้พี่เอ็มเนี่ยยังไม่ขึ้นเลยพี่เอ็ม
เอามาแล้วมึงมาได้มึงจะขึ้นเหรอเฮ้ย
กินข้าวกินน้ำก่อน
อ่าแดกน้ำโชว์อีก
น้ำกับข้าวนี่รู้สึกวันนึงได้คู่นี้
เยอะอย่ากินเป็นหม้อเอ้ยเป็นลังเป็นกะละมังเป็นโคมเลย เติมมาแปดรอบแล้วเนี่ย
มันอ่ะ
มันกินเยอะไง
ไหนวะกูเดินไปทางไหนเนี่ยทำไมไม่เจอคนเลยวะ เดินผิดทางแล้วมั้งเนี่ย
Interactive's here.
น้องคุณดู คุณดูบอกมาได้นะจะให้ไปทางไหนครับ ส่งรูปพระทางไหนครับที่เอ็มพระหลักเลยครับแอปฟ้าเอ็มพระหลักเลยครับ
Heading to supply point.
ส่งมาได้เลย
ขอบคุณน้องขวัญด้วยนะครับ
เห็นป่ะขึ้น stream ก็ได้ของขวัญนี่เห็นป่ะมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียเลยนะ
ได้มาสองพริก
เห็นมันป้อมเป็นตัว
แดงแป๊ดทุกตัวคิดดูดิ
เวอร์จัดพี่ชายผมเวอร์จัดแสดงว่าเล่นคนเดียวได้ชัวร์เรื่องนี้เวอร์จัด
มันป้อมเหรอ ไม่บนรอ
เฮียพี่เฮียเฮียเฮียโคตรเอาเลยเล่นคนเดียวได้แล้วมั้งผมว่าเนาะพี่เอ็มเล่นเล่นได้ไม่ต้องมีเราหรอกเนาะ
Killing spree.
เออเนี่ยเก็บสามคนเก็บสามวาย
เฮ้ยไม่ได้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 
โอ้
เก็บสามคืออย่างนี้ไม่ทันเลยโอ้โห
โอ้ย เฮ้ยหน้าเอาอีกแล้ว หน้า
เก็บสามเมื่อกี้ดู
เออ
อ้าวมันธรรมดาน้องแต่ว่าต้องต้อง
หัวพี่เอ็มเล่นได้แน่เลยเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้เก็บสามแต่ว่าต้องมีแบบน้องๆแบบ มือซ้ายมือขวาอยู่มันจะรู้สึกอุ่นใจ
เออ ชุบหน่อยชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนซ้ายไม่มีเหรียญได้มีเหรียญ ตู้สายตู้สายตู้ม่วง
มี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  เอาเฮียเอาเหรียญไป
มีตัวเหลือตัวนึงนั่นแหละ ไป
Killing spree!
มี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 มันต้องลงมาชุบ ตัวที่ยิงเพื่อนเราแหละ นะมันอยู่มองไหนโอ้ข้างบนเพียบเลยเอ็ม
ชุบก่อน นี่นี่ก็ตายบ่อยเหลือเกิน
โอ้โหเจ็ดสิบสามดอกเอ็มเข้าเลยเจ็บมาก
ซอยไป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 อย่าให้หยุดยั้งซอยไปอย่าหยุดยั้ง
จออยู่จออยู่จออยู่ จออยู่
ซอยไปอย่าหยุดยั้งซอยไปซอยไปซอยไปอย่าหยุดยั้งซอยไป
เปิดกระสุนไหมเปิดกระสุนแป๊บนึงเปิดกระสุนแป๊บนึง เปิดกระสุนอยู่เปิดกระสุนอยู่เปิดกระสุนอยู่ อยู่ขวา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 
Killing spree!
ซอยไปซอยไป
หมดแล้ว
แอคหน่อยแล้วกัน
เออนี่มันต้องมันแบบเนี้ยยิงแรงยิงแรง มันจะได้ตามกระดาษในเพจได้ เป็นแสนดีอ่ะ
มาเพจแสนดีเลยครับ
มาเลยมาเลยค้ำอยู่ไม่ต้องกลัวมาเลย
เออแสนดีครับอยู่ไม่ต้องกลัว พี่เล่นสายปู่ทวดใช่ไหมครับใช่ครับส่งรูปภาพมาได้เลยครับ ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะโผล่มาอีกดิแค่โผล่มาชีวิตก็เปลี่ยนแล้วไอ้พวกเนี้ย
ตัวปลาตัวปลาตัวปลาโมโกะระวังว่ามันยิงหัว โมโกะข้างล่างคนละตี้กัน ว่าจะเชี่ยว
เอ้ามันไปไหนอะตายแล้วเหรอ
จีริวสมุกิว สมัยกุ้ยไป
แดงแป๊ดอะรู้จักปะ
อุ้ย
Killing spree!
ไม่โผล่มาเลยอุ้ย
เอามามีประกบกูตายอีกแก โอ้อีนี่ขายอ่อนเกิน
<laughs> อันนี้มึงยิงกูจังเลยนะอ่ะกูมีปืนนี่แหละเดี๋ยวมึงโดนกู
อ๋อมันอยู่เหลี่ยมนั้นมันอยู่เหลี่ยมนั้นเห็นแล้ว
ไปโรงเรียนโรงเรียน ไปดูบนให้บนอาจจะไม่มี
เฮ้ยบนไม่มีหาเลยยิงกูแล้วเนี่ย
บนมัน ไม่อาจจะอาจจะไง มันกำลังอ้อมขวาบนอยู่
เฮ้ยใจเย็นๆดิเฮ้ยเจาะอยู่นั่นแหละเฮ้ย
อ่ะมันเจาะไปนะมันเจาะไปมันเจอมันเจอเจาะหัว ไหนวะ กี่ตัวเจ็บไหม
แดงแป๊ดไปดิมาดิ
อ่าเห็นกูด้วยสว
Killing spree!
ยสวยเดินอ้อมหลังมันตกใจขนาดนั้นเลย
เอ้า อะไรวะ
เอ้า เอ้า
มีแต่ไก่ต๊อกว่ะเฮ้ย บ้าจริงๆเชียว จากโดนโปนะครับลากไปนะฮะเกือบเกือบไปแล้วฮะ เกือบโปลากออกแบบฮะเกือบไปแล้วฮะคุณดู <laughs> แชมป์อีกแล้ว โอ้ยแชมป์ทุกตาเลยว่ะคุณดู